มาดูหน้าเก่า ปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์ ลั่นดีแล้วที่จัดฟัน ฉีดดั้ง สวยเป๊ะมากสำหรับปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์ หรือปุมปุ้ย AF โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นสวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตา และหลายคนไม่เคยเห็นภาพในอดีตก่อนศัลยกรรม ไปส่องภาพในอดีตของเธอที่โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเธอระบุข้อความบอกว่า วัยรุ่น Y2K อย่างเราลงรูปสมัยหน้าออริจินัล ฆ่าตัวเองเลยละกัน ขอบคุณพี่ตาว พี่สาวตั้งแต่สมัยละอ่อนที่ส่งรูปนี้มาให้ เห็นแล้วขำตัวเองสุดๆ ดีแล้วที่หนูจัดฟัน ดีแล้วที่หนูรู้จักฉีดดั้งนะลูก ฮ่าฮ่าฮ่า บอกเลยว่าเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักจำนวนมาก